สำบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าครับ หาแต่เลิกงานครับ มา มาครับ มาแต่ระยอง มาแต่ฮอดห้องครับ แวะร้านค้าครับ มื้อนี้บ่ได้เข้าครัวเด้อครับเด้อ บ่าวภาสได้มีเวลาครับ กลับมาฮอดก็มาดึกแล้วครับ เข้าบ้านก็ได้แกงไก่ใส่กะทิครับ ใส่เห็ดนางฟ้าเด้อครับเด้อ ไก่ครับ แล้วก็ได้ปลากระป๋องครับ ปลากระป๋องสำเร็จเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิแกะลงครับ มัสมั่นไก่ครับ แซ่บๆ กับบ่าวภาสเด้อครับเด้อ มัสมั่นไก่ครับ แซ่บๆ ครับมื้อนี้ โอ้ย บักหลายนึงครับ มัสมั่นไก่ครับ สำเร็จครับ นี่ครับ คักเลย หลายครับ เต็มกระป๋องเลย แซ่บๆ กับบ่าวภาสเด้อครับเด้อ แซ่บกับบ่าวภาสพาเลาะเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวภาสด้วยเด้อครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวภาสพร้อมเด้อครับเด้อ มาครับมา ง่ายๆ ครับ บ่ต้องอิหยังมากมายครับ มาแต่ฮอดห้องครับ โอ้ น้ำซุปก็คักเว้ย น้ำแกงนี่คนน่ะ